มาพบกับแม่หมอออมมี่ค่ะ สวัสดีลูกดวงที่น่ารักทุกคนวันนี้กับหัวข้อสั้นๆนะคะ ใครจะได้เจอกรรมในเรื่องของความรักบ้างนะคะ เลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ เชื่อมั่นในไพ่ยิปซีสำรับนี้เราเลือกการ์ดตรงหน้าคุณได้เลยนะคะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ เลือกเลยค่ะ กรรมในเรื่องของความรัก เราจะมาดูนะคะว่าช่วงนี้เราจะเจอกรรมในเรื่องของความรักในรูปแบบไหนบ้างนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะใครที่เลือกการ์ดใบที่1คือใบนี้นะคะ คุณตอนนี้จะมีเกณฑ์ได้เจอในเรื่องของความรักหรือเปล่าบางคนอาจจะมีปัญหาการหึงหวงที่มันมากเกินไปทำให้จะต้องหยุดพักนี่ไงการหึงหวง การที่แบบมันมากเกินอ่ะมันก็ไม่ดีถูกปะทำให้ตอนนี้ค่ะคุณอ่ะอยากพักใจพักกายไปก่อนเลยอ่ะที่จะไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครปิดประตูตายไปเลยอันเนี้ยคุณเจอในเรื่องในรูปแบบของกรรมเกี่ยวกับการหึงหวงที่มันมากเกินไปทำให้คุณกับเขาคนนี้ค่ะมีปัญหาที่จะต้องเลิกลากันไปเลย บางคนอ่ะป่วยเลยนะเลิกไปไม่พออาจจะต้องไม่สบายหาหมอล้มหมอนนอนเสื่อเลยทีเดียวนะคะแล้วก็กลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อการเริ่มต้นใหม่การ move on การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะต้องคิดไตร่ตรองตัดสินใจอะไรให้มันรอบคอบและดีมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่การประชดไม่ใช่การที่เอาแต่ใจไม่ใช่การที่ทำไปเพื่ออารมณ์ชั่ววูบแค่นั้นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูการ์ดใบที่2กันเลยนะคะกรรมคุณที่จะต้องเจอนะคะในช่วงนี้บางคน อาจจะไม่ได้ร้ายแรงนะกองที่2เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงอะไรมากนะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้วางแผนการแต่งงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยซ้ำแต่บางคนจะมีคนอายุน้อยนะคะ เข้ามาหาเราเข้ามาคุยกับเราอายุน้อยตรงนี้ นิสัยเด็กก็ได้หน้าเด็กก็ได้อายุเด็กกว่าเราก็ได้นะคะที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาจริงจังด้วยอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีความ มีอะไรที่แบบเข้ามาต่อรองอ่ะระวังการข้อต่อรองด้วยข้อแลกเปลี่ยนข้อต่อรองในระหว่างความรักของคุณครั้งนี้ที่มันเหมือนจะไปได้ดีนะเนี่ยมีการสู่ขอการแต่งงานการมั่นหมายการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่ก็คือไพ่สรุปอ่ะให้คุณระวังการต่อรองในทุกรูปแบบในทุกๆเรื่องเลยการต่อรองตรงนี้สมมุติอาจจะแบบ คุณต้องไม่คุยกับใครนะคุยกับฉันคนเดียวอันนี้การต่อรองหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะต่อรองว่าคุณจะต้องมาหาแต่ฉันนะฉันจะไม่ไปหาคุณนะอะไรประมาณนี้คือการต่อรองทำให้คุณต้องอึดอัดใจนะคะอันนี้เล็กน้อยนะคะจะเป็นในรูปแบบของการต่อรองเยอะข้อเสนอเยอะข้อแลกเปลี่ยนเยอะนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกองที่3กองสุดท้ายกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ระวังการทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องการจู้จี้จุกจิกอะเรื่องไม่เป็นเรื่องอะทำให้คุณอะรู้สึกอึดอัดใจอะจะซ้ายดีหรือขวาดีจะเอายังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะจนถึงขั้นระวังถึงขั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ได้ถึงขั้นบอกเลิกกันเลยนะอันนี้ให้ระวังนะคะ มีปัญหามากๆในเรื่องของความรักกรรมของคุณ ถึงขั้นที่แบบ จะต้องเลิกกันเลยหรือ ทำอะไรที่แบบมันไม่ถูกต้องมากๆทำให้คบอยู่อาจจะต้องมีปัญหาดีเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะหรือคุณจะเจอคู่ครองคนรักของคุณที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากคบแบบสัมไปทีแบบนั้นคือให้ คำสัญญาแบบส่งๆที่ทำไม่ได้ จะทำนู่นให้นะจะเป็นอย่างนี้ให้นะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อคุณไม่ได้เลยอันเนี้ยกำหนักเลยนะคะถ้าจะทางแก้อย่างที่แม่หมอบอกไปในหลายๆคลิปเลยก็ลองดูนะคะแล้วแต่ทุกคนนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายหลายล้านหลายแสนหรือเสียเวลาไปไกลแสนกิโลนะคะลองดูค่ะทำเป็นข้าวของคู่นะคะเทียนคู่ใจกันคู่รองเท้าหนึ่งคู่หรือ เป็นหมอนก็ได้ให้กับพระสงฆ์นะคะคือแบบเราตั้งใจทำนะคือแล้วแต่คุณทุนทรัพย์ของเราเลยทำแบบที่ไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะแล้วลองสื่อจิตนึกถึง เจ้ากรรมนายเวรของเราดูเพราะอาจจะไม่มีใครถึงขั้นได้รู้ว่าไปทำอะไรไว้ในชาติที่แล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ตัวแม่หมอรู้นะเพราะว่าแบบตอนแรกที่ไม่เชื่อก็คือเขายังไม่ทันได้มาไงเลยเราแหละแบบชิลๆอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยค่ะได้คิดแล้วได้เชื่อหรือได้เห็นมาแบบในรูปแบบของความฝันนะคะแล้วมาทำให้เราอะเป็นไปอย่างนั้นอะจริงๆนะคะเราแบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องพวกนี้คือเรามองไม่เห็นนะเนาะว่าใครจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยที่ถ้าคุณเนี่ยไม่รู้อะค่ะก็ทำได้นะคะทำไว้ดีกว่าต้องมาแก้ไขเหมือนอย่างแม่หมอที่รู้อะมันก็สายไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็คือพังพังพังมาแล้วอะไรแบบนี้เลยมาบอกเรา90ให้กับทุกคนเป็นแนวทางได้เนาะ ควรแบบป้องกันไว้ก่อนเนาะดีกว่าต้องมานั่งเสียใจเสียเวลาเสียความรู้สึกบางคนอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้กับไอ้เรื่องความรักโง่ๆแบบนี้ค่ะเยอะแยะไปนะคะ เดี๋ยวเราลองแก้เคล็ดแล้วลองทำกันดูเผื่อได้หรือเผื่อมันกันได้บ้างอาจจะไม่เยอะกรรมทุกคนหนีไม่พ้นหรอกค่ะอยู่ที่ใครจะเจอน้อยหรือเจอมากแค่นั้นเองจะมาตอนไหนก็ไม่บอกเช่นเดียวกันปุ๊บปั๊บก็มีเรื่องให้คุณจะต้องเจอเป็นไปอะไรแบบนั้นไปเลยทีเดียวนะคะมันเหมือนแบบไม่น่าเป็นอ่ะมันก็เป็นอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่คุณวาดฝันคิดที่จะจับชีวิตเนี้ยโอเค ถึงฝั่งฝันแล้ว มันก็ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดอันนี้ก็ให้ระวังให้ดีๆอะไรที่เราไปทำผิดทำพลาดกับคนคนนั้นมาในชาติอื่นก็ดีชาตินี้ก็ดีที่คุณนึกได้ก็ดีนึกได้ไม่ดีอะไรก็ดีนะคะ ก็ตอบสนองคุณแน่นอนไม่ว่าจะในรูปแบบไหนจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองเวลาไหนเขาก็ไม่บอกคุณเช่นเดียวกัน โอเคตามนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะอย่าลืมนะคะถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ